โรคไข้เลือดออกอันตรายกว่าที่คิด ผลิตภัณฑ์ซอฟเฟล ชวนจันจิ ร่วมรณรงค์ส่งต่อความห่วงใย ให้คนไทยปลอดภัยจากไข้เลือดออก ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการแพร่ระบาดของยุงลาย และโรคไข้เลือดออก ที่มียอดผู้ป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุ่งสูงมากจนน่าตกใจ โดยในปีนี้ที่ผ่านมามีผู้ป่วย หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้า ราย และเสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบ มีนาคม พบรายงานผู้ป่วย สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ ราย สูงกว่าปีที่ผ่านมา ณ ช่วงเวลาเดียวกันถึง สอง เท่า มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด ราย ทั้งที่ยังไม่เข้าสู่ฤดูการระบาดของโรค ภาครัฐจึงร่วมกับเอกชน เตรียมมาตรการป้องกันการระบาด เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
วันเลยเหรอ คือจริงๆจะเข้าหน้าฝนค่ะ
อา
ก็เลยจัดวันนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็อยากจะขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะ ตั้งแต่ที่เราจัดแคมเปญปีที่แล้ว ก็มากันอย่างคับคั่ง แล้วก็มีคนพูดถึงซอฟเฟลเยอะมาก เอาเป็นว่ารอบตัวไม่มีใครแบบไม่ได้ใช้ ไม่รู้จัก แต่เราก็อยากจะเดินหน้าย้ำตรงนี้ต่อนะคะ แล้วที่วันนี้เชิญพี่ๆมาก็คืออยากจะให้เราพูดบางทีอาจจะไม่อยากฟัง ก็เลยอ่ะเชิญน้องมา แล้วก็น้องกำลังแบบโอ้โหดูแลตัวเองดีแถมสวยขึ้นเป็นผิดหูผิดตาเลยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยอยากจะเชิญมาร่วมวันนี้แล้วก็จะมาแชร์เรื่องการดูแลตัวเองของเขาดูแลความสวยความงาม
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็
อืม
มีทางคุณหมอทางกรมเนี่ย
อืม
เราจะเดินหน้าคนเดียวไม่ได้ ถ้าไม่ได้ร่วมกับภาครัฐด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยต้องประสานกัน
อย่างการจับมือกับภาครัฐเป็นยังไงบ้างครับ
จับมือเหรอคะ <laughs> ดีค่ะ ภาครัฐให้
อา
คุณหมอให้ข้อมูลให้ความรู้แบบ
อืม
ตลอด แล้วก็เยอะมากคือบางทีเราอาจจะไม่ทราบเรื่องคนป่วยจริงๆที่เกิดในประเทศไทยนะคะแต่อันเนี้ยก็คือเป็น
อืม อืม อืม
เป็นข้อมูลจริง แล้วก็เรื่องจำนวนโรคโรคต่างๆที่เกิดจากแมลงจากสัตว์ปีกเนี่ยคือเราก็ต้องการการสนับสนุนจากทางภาค
อืม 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 ค่ะ
ภาครัฐกับทางกระทรวง
ใช่ภาคภาครัฐยุคใหม่นะ Open Data นะน้อง
อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
มันมันเป็น item สำคัญไหมครับในการป้องกันใช่ไหม
ฮะ ก็คือจริงๆอ่ะข้อมูลคนไข้เนี่ยก็จะช่วยชี้ทางให้เห็นว่าเราควรจะต้องจัดกิจกรรมในกลุ่มไหนเนาะอย่างเช่นเรื่องของการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในเด็กก็แสดงว่าเรื่องยาทายาพ่นอะไรเนี่ยเราก็ต้องเน้นในเด็กด้วยไม่ใช่เฉพาะ
อ่า ครับ
ใช่
ผู้ใหญ่นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะการส่งต่อเชื้อในบ้านอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
อืม
อ่ะจันจิบ้างครับจันจิครับ
อันจันจีล่ะคะเห็นบอกว่า
อืม
ใช้แล้วมัน
เคยมีประสบการณ์คนรอบข้าง
ค่ะค่ะก็พี่ที่กองละครนะคะเสียชีวิตเพราะว่าโดนยุงกัดก็เลย
อืม อืม อืมอืม
กลัวและสยองมากๆกับการที่แบบเวลามียุงในบ้านเราเราก็แบบ
อืม อืม
เอาให้อยู่หมัด
อืม
<laughs> คามือทุกตัวนะคะ แล้วก็มีการป้องกันด้วยค่ะทาซอฟเฟลก่อนออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ถือว่ามันสำคัญเนาะ
มันมันเป็น item หลักของแบบกองถ่ายอะไรอย่างนี้ไปเลยไหม
ใช่ค่ะ กองถ่ายจะมีให้ทุกนักแสดงทุกคนนะคะ
อืม
ฉีดจนหมดขวดจนไม่เหลือค่ะ
อืม
จริงๆ จริงๆ ฉีดกันฉ่ำมากเลยค่ะ
อืม อย่างจริงๆนะ Soffell กับยุงคือเขาปกป้องได้นานแค่ไหน
ปกป้องได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยค่ะคือบางคนอาจจะคิดว่า
อืม
เอ๊ะ มันนานเท่าไหร่ เพราะบางทีคนที่จุด จุดขดไล่ยุงอ่ะ
อืมอืม อืม
ค่ะ
เติมกันอยู่นั่นน่ะ จุดเติมจุด
อ่
อืม
เพิ่ม แต่อันเนี้ย
า
อืม
ไม่ต้อง ก็คือเราฉีดที่ตัวทาที่
อืม
ทีเดียวอยู่เลย
ตัวอยู่ได้ถึง
ค่ะ
แปดชั่วโมง
อา
อ่ะมีหลายกลิ่นด้วย
เลย แล้วเราค่อย
อย่างเมื่อก่อนมันจะมีความแบบปัญหาเรื่องแบบกลิ่นเรื่องแบบความเหนียวเนื้อหนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มัน
อา อา
อ๋อซอฟเฟลนะคะ
อ๋อ ไม่มีแล้ว
ไม่เหนียวเลยลองเทียบกับ
เออ
อืม
ผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ก็
ค่ะ
ไม่เหนียวค่ะ ไม่เหนียวจริง
คือไม่เหนียว แล้วก็
อืม
หอมกลิ่นหอม
หอมใช่
อ่ะเรื่องของกลิ่นมีหลายกลิ่นด้วยมีกลิ่นอะไรบ้างคะ
ด้วย
มีกลิ่น
นี่
fresh กลิ่น natural กลิ่น flora นะคะ
สองถุงไหม
ซึ่งเลือกใช้ได้ตามแบบ
อุ้ยใช้ตลอด
อา
ยังไม่ได้ฉีด
ตามชอบเลย
ตามความถนัดเลยใช
โอ้เรียกว่า
่ ปลอดภัยกับผิวแล้วก็กับเด็ก
อา
คือเด็กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถฉีดหรือทาให้ได้เลย
อืม
แล้วก็
อ่ะ
แปด ชั่วโมงก่อนจากออกจากบ้านไปโรงเรียนกลับมาปุ๊บ
เลิศ โอ้เลิศ
ค่อยเติมหรือไม่ก็เข้าบ้านแล้วไม่ต้องก็ได้
ใครสนใจยังไงได้บ้างคะ
สนใจหาซื้อได้ทุกที่ทุกเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
อา
แล้วก็ออนไลน์เราก็มี Shopee Lazada แล้วก็ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ค่ะ
มีหมดเลยค่ะ หาซื้อง่ายมาก
ง่ายมาก
อ่าให้จันจิฝากนิดนึง
ค่ะ
หน่อย
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ช่วงนี้จริงๆว่ายุงมีตลอดเวลา
ยุงตลอดปีอา
ตัวจริงๆเองก็ทะเลาะกับยุงก่อนนอนทุกครั้งไม่ได้นอนเลยนะคะ
อา
ก็อยากให้ทุกคนตระหนักในเรื่องของการป้องกันแล้วดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ก็
อะไรอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ ถ้าป้องกันไว้ก่อนจะดีมากๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากซอฟเฟลไว้ด้วยนะคะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ โอเค